เฮ้ย ฟอส
อะไร
จุดเล่นเกมได้แล้ว
ไม่แป๊บนึง
เล่นแต่เกมเนี่ยรู้ไหมน้องๆเขาบอกว่ารอดู
กำลังหนุกเลย
Lucky Block part ที่2แล้วเนี่ย
ขอเวลาแป๊บนึง
เร็วๆเลย
อีกแป๊บนึง10 นาที
เร็วๆฟอส
แป๊บนึงอีกแป๊บแป๊บแป๊บอะเข้าใจปะแป๊บอะ
นี่อะไรของเองเนี่ยจอก็ไม่เปิดเล่นอะไรเนี่ย
เปิดยังไงอะ
เอ้าเล่นตั้งนาน นั่งดูคอมเหรอ
<laughs>
เองนั่งดูคอมเหรอ เปิดเครื่องดิโอ้เล่นคอมไม่จริงนี่หว่า
จริงๆกดยังไงเนี่ย
เนี่ยน้องเขาบอกว่าอยากดู Lucky Block part ที่2แล้วเนี่ยจะไปไหมเนี่ยเมื่อไหร่จะ cast เนี่ย
ก็อีกแป๊บนึงไง
เนี่ยเขามีอาหารด้วยเนี่ยอยากเอาไหมอยากเอาปะเนี่ยฮะ ฮะ
โอ้ เบรกฟาสต์นี่นา
เอาไปคิดดีๆถ้าจะไป cast เกมจะให้กินถ้าไม่ cast จะไม่ให้กิน
อยู่ตลอดเวลาพอดีเลย
หิวแล้วสิหิวใช่ไหมฮะหิวอะ เนี่ยหิวแล้วสินะมองหน้าผมอย่างนี้หิวแน่นอน
ไหนมาดมแป๊บนึง
หนุ่มบ้าอะไรไม่ให้หรอก
เออ
ถ้าเกิดไม่ยอมมา cast เกมอ่ะแต่
เอ้ย
cast ไม่ cast
จะเอาไปไหน
cast เปล่า
เอามากินก่อนดิ
ไม่ต้อง cast ก่อน ไปถ้า cast ขึ้นรถ
ไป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 
ขึ้นรถขึ้นรถเลย
มานั่งได้กี่คนเนี่ย เอา เอา
ขึ้นรถดิขึ้นรถดิ
เอา
เออดิ
เอา แหวนเลยลูก แหวนเลยลูกพี่
เราไปไหนดี อ๋อโอเคครับไป
โอ้ย
cast เกมกันดีกว่า
ใจเย็นลูกพี่ แต่ลงรถเลยค่ะเจอคนขับแบบนี้ <laughs> ตกคง
โอเค โย่สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TAEJK.TV นะครับก็วันนี้นะครับเราอยู่ใน MineCraft Luckyblock Pokemon ใน part ที่2นะครับผม
เย้
นะครับวันนี้ก็อยู่กับโฟร์เช่นเคยนะครับอ่ะ
โอ้ย
โฟร์
<laughs>
คอมเขา
เดี๋ยวเขาแบ่งให้เล่น
โอเคนะครับก็ใน part ที่แล้วนะครับเป็นการที่ผมบอกว่าคะแนนใช่ไหมซึ่งคะแนนออกมาเป็นมติแล้วว่าไม่มีใครชนะนะครับเพราะเราไม่รู้จะนับยังไง <laughs> นะเอาเป็นว่านะครับเราก็เป็นการแบบคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วกันดีกว่าเนาะว่าสวยยังไงนะพวกผมก็นั่งอ่านกันโฟร์ก็นั่งอ่านนะ
<laughs>
คือแต่เรารวมคะแนนไม่ได้จริงๆเนาะมันเลขมันเยอะมากใช่ไหม
ใช่
คือบางคนพิมพ์มาเป็น10คอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอให้น้องๆกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันก็พอโอเคปะ
แค่จ้า
นะครับผมแล้วก็อย่างหนึ่งคลิปที่แล้วผมต้องขอโทษด้วยนะครับเรื่องเกี่ยวกับ Pokemon ที่ผมไม่รู้ชื่อสำหรับภาค Sun and Moon นะคือผมก็ไปศึกษามานิดหน่อยแล้วแหละคือผมพูดก่อนนะว่าช่องผมเนี่ยเป็นช่องที่โปเกมั่วสุดๆเลยนะฮะ Pokemon อาจจะชื่อมั่วและโปเกมอนอาจจะเป็นชื่อม่อนอะไรประมาณนี้นะน้องๆอย่าไปซีเรียสนะดูกันให้สนุกก็พอสำหรับใครที่เล่นเก่งอยู่แล้วหรือว่ารู้ชื่อ Pokemon ก็สามารถคอมเมนต์บอกพวกเราได้นะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นะว่าพวกเราก็เป็นผู้เล่นมือใหม่นะแค่มาเสี่ยงดวงอะไรประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านกันดีกว่านี่คือบ้านของพวกเรานะครับผม
ไปเลย
ของโฟสคือเตียงไหน
เรื่องนี้
<laughs> บ้าเนี่ยมันเตียงเขาไปนู่นไป นะครับผมก็เปิดในกล่องมาก็ยังเหมือนเดิมนะครับเป็นกล่องสุ่ม64กล่องแล้วก็กล่อง 100% อีก16กล่องแล้วก็มีอาหารขนมปังให้นะ นี่ไงเขาเจอโน้ตบุ๊กของเขาแล้วเจโฟสเอากล่องเข้าไปเลยติดตัวไปเลย เฮ้ยโฟสเขารู้แล้วเขาลืมอะไรวะ
กล่องอะไรอะ
เขาลืม Master Ball
มาสเตอร์ ใช
เฮ้ย่เขาลืม Master Ball ว่ะ เขาต้องเสกมานะเขาจะเสกมานะโฟสรอนะ
ได้เลย
โอเคครับตอนนี้ผมทำการเสก Master Ball มาแล้วดูในกล่องดูในกล่องโฟสเปิดกล่องดูเลย3 2 1อุ้ยโหสุดยอดปะสุดยอดปะเฮ้ยทำเป็นเล่นไป
โห เออใช่ไหม
หลอกเด็กไงนี่เราดอกเด็กเนี่ย
ไปกันดีกว่า
นะครับก็วันนี้เราจะเปิดความสวยงามแล้วก็ความเท่2อย่างพอ เฮ้ยแต่วันนี้เอาเป็นความเท่ดีกว่าขอความเท่อย่างเดียวพอโอเคปะ
มันต่างกันมากขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
คือ Pokemon เท่อะไม่ใช่สวยงามนะเว้ยเท่คือแบบดุดันมีความดุมีความเถื่อนอะไรประมาณนี้ เข้าใจใช่ไหม
ได้
ได้ไปเปิดไกลๆบ้านนะครับอย่ามาเปิดตรงนี้
เข้าใจ
<laughs> ไปเปิดนู่น
<laughs>
นะ
ถ้ามันวิ่งเข้าบ้านเราทำไงเนี่ย
Pokemon คงไม่วิ่งเข้าบ้านหรอก ไอ้บ้า
โอ้ยตอนนี้หิวมากเลยค่ะ
ขนมปังในกล่องไม่เอามาเหรอ
เอามาแต่มันไม่พอกิน
โอเคเดี๋ยวผมจะไปดูโฟสเนี่ยว่าโฟสจะเปิดกล่องแรกได้ตัวอะไรเนี่ยว่าเขาจะเท่สักแค่ไหน
มา
รอด้วย
ไกลบ้านพอยังอะ
พอแล้วโอ้ไกลเกินอันนี้ไกลเกินเนี่ย
<laughs> เปิดแล้วค่ะ
เฮ้ย ตัวนี้มันตัวสายฟ้า จับ
ทันเดอร์
ทันเดอร์ทันเดอร์
จับอะไรมาจับของฉัน
เองไม่เอาหรอมันก็เท่นะ
เอา
ดูเขาโอ้ย ชีวิตเต้ชีวิตเต้ TP แล้วกัน TP โฟร์ อ่ะติดเหมือนกัน <laughs> โฟร์ ตาย
เอยอุตส่าห์มาไกลจากบ้านนะคะ
โอ้
ต้องวิ่งกลับไปที่เดิม
อะไรวะ เอาใหม่เอาใหม่แล้วเริ่มต้นใหม่
โอ้ยพี่เต้เขาชอบได้อะไรที่มันแบบเนี้ยค่ะแล้วโฟดก็แบบ
โฟร์แบบไม่แข็งแรงไงโฟร์มาติดกับทำไมพวกเราไม่แข็งแรงวะ
นะ โฟดก็โดนไปด้วยเลยเอาแล้วนกโฟดหายไปไหนอะ
อ้าวหายไปแล้วโฟร์ไม่ได้เก็บแล้วนกอ่ะ
เอาจริง
หายไปแล้ววินี่ไง ตัวนี้มันก็เท่นะมันมีปืนใหญ่อยู่ข้างหลังเขาจับมันนะเกโนเซ็กเนี่ยเกโนเซ็ก
ๆช่วยด้วย
ทำไมวะ
โฟดว่าโฟดดวงดีแล้วนะ
อีกแล้ว
<laughs>
บอกแล้วว่า part นี้พวกเราแม่งดวงแม่งเท่ากันเลย วัดที่ฝีมือแล้วกันต่อจากนี้นะฮะ
คือ part ที่แล้วอ่ะโฟนไม่เคยได้แบบนี้เลยไงได้แต่แบบ
วัด
Pokemon ดีๆตลอด
อ้าวเหมือนจะขิงอ่ะเหมือนจะขิงแต่ก็ทำได้แค่เป็นมะเขือเทศนะครับ คุณจะขิงผมแล้วครับมันเร็วไป100 ปีอะครับคุณโฟน
โอ้โหคุณเต้
ดูของผมอะผมนี่จะขิง 2 อันแล้ววันนี้กล่อง 100% ผมโดน2 กล่องแล้วนะ เอานะทุกคน ดูนะครับผมไม่อยากจะพูดเยอะหุย อาเซอุสครับผมบอกเลยว่าผมจะเอาตัวนี้แหละแข่งกับโฟร์เพราะว่ามันเท่แต่ผมอยากได้อีกตัวนึงอะอาเซอุสตัวจิ๋วๆหน่อยเพราะตัวนี้มันใหญ่เกินนะ เฮ้ยแลนอะไรวะแลนสล็อตเหรอ แลนลอส จับนะจับเป็น Pokemon สายฟ้าใช่ไหม ใช่หรือเปล่าวะไม่ใช่ดิมันคนละแก๊งกับไอ้พวก ซุยคุยนี่ ใช่ไหมคนละแก๊งกับซุยคุยเนาะตัวนี้ไม่ใช่ฮะคนละแก๊งเลย
โห
อันนี้น่าจะเป็น Pokemon
สุดเท
ที่มันเป็นอินเดียอลาดินเลย
่
เฮ้ยได้เลยวะโคตรเท่นี่ได้เลยวะ อยู่ไหนวะ
ไม่บอกหรอกเก็บไปแล้ว
อ้าวมีความลมความลับว่ะเดี๋ยวนี้แย่ว่ะไม่ปลื้มอ่ะไม่ปลื้มเลยอ่ะโฟร์เขาไม่ปลื้มแล้วอ่ะ ไม่จับครับนี่ก็เป็นของ
โอ้โห
Sun and Moon นะนี่คือ Pokemon Sun and Moon นะครับผมโอเคนะ <laughs> อันนี้ไปดูมาแล้วไปดูมาแต่ไม่ได้จำชื่อนะ ปูป้าผมอ่านปูป้าครั้งที่แล้วแม่งเด็กด่ากูเละเลย
เอาความเท่อย่างเดียวเหรอ
อะไรนะโฟร์
เขามีแต่ตัวน่ารักกุ้งกิ้งอะมันไม่เท่เลยอะ
ต้องเอาตัวเท่อันนี้เขาจับแต่ตัวเท่ๆเอ้าลักกี้บอลเขาหายไป1กล่องอ่ะ โอ้โหเสียดายว่ะ
<laughs>
เฮ้ยอ้าวจบแล้วนะจบแล้วตัวเดียวก็อยู่แล้วครับผมนะตัวนี้ก็พอใจแล้ว และตัวนี้ก็พอใจแล้วโคตรเท่ โอ้ ว้าวตัวอะไรวะเนี่ย ทำไมขี่ไม่ได้อะอยากขี่อ่ะ อุ้ยทุกคนตัวนี้มันชื่ออะไรวะผมขอไปดูชื่อมันแป๊บ โอเคฮะ Pokemon ที่ผมจับได้มันชื่อเนคอสมานะครับมันมาจากภาคอโรล่าหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละมันเป็น Pokemon อโรล่าเอาไปว่ารู้แค่นี้แล้วกันนะใครที่รู้ต่อนะสานฝันผมทีนะคอมเมนต์บอกผมทีโอเคนะชื่อเนคอสมาอุ้ยเท่ว่ะ บอกเลยว่าตัวนี้ ก็พอแล้วครับจริงๆผมไม่ต้องเปิดต่อก็ได้ <laughs> เท่สุดแล้ว
อืม
จริงๆโฟร์มันเท่มากอ่ะ คือมันเป็นแบบ Pokemon อโรราครับ คือมันมี2ร่างเนี่ยผมไปดูมามันมี2ร่างมันเป็นร่าง อะไรไม่รู้อีกร่างนึงอ่ะนี่มันเป็นธาตุของแสงสว่างมั้งเอามั่วๆแล้วกันสายฟ้านะ ไล่อุ้ย โคตรเท่ โอ้ยครู ฟุดๆนะครับแล้วอีกร่างนึง มันมี3ร่างดิมันจะมีไอ้ร่างตัวดำๆอีกนั่นแหละน้องๆใครรู้คอมเมนต์บอกเคเปิดต่อไม่รอแล้วนะ โฟร์เปิดถึงไหนแล้วเนี่ยเฮ้ย โอ้โห
ว่ายังไง
โฟร์นี่ก็เปิดได้ Sun and Moon นั่นน่ะเอ็งไม่จับเหรอ เอ็งปล่อย
ซันแอนมูนยังไงอะ
มันเป็น Pokemon ในภาค Sun and Moon ก็คือ Pokemon อ่ะมันมีหลายภาคมากๆสำหรับใครที่ไม่เคยดูอย่างพวกเราอย่างเงี้ยก็จะไม่รู้หรอกว่าภาคนี้มันมี Pokemon ในตำนานอะไรบ้าง อย่างเช่นภาค Sun and Moon ก็จะมีไอ้พวกเนี่ยไอ้พวกผีเสื้อเนี่ยไอ้โฟนไม่จับเหรอเขาจับหน่อย
ตัวไหนอ่ะ
ยังเปิดทิ้งเปิดขว้างอ่ะดูดิ มันอยู่ตรงเนี้ย ตรงแม่น้ำทะเลทรายซาราเนี่ย
ตัวนั้นน่ะนะ
มันก็เท่อ๋อเองว่าไม่เท่เหรอ
แน่ใจแน่ใจว่าเขาได้
ของเองเนี่ยเป็น Pokemon ในตำนานเลยนะเว้ย
ไม่ใช่เขายังไม่เห็นตัวนี้เลยอะตอนเขาปล่อยออกมาเขาเลยคิดว่าเป็นของเต้
เฮ้ย แต่ว่าเองไม่ได้ดูไงมันบินเนี่ยเฮ้ยอันนี้กล่องใครเนี่ย
ของเขาแล้วมั้ง
เนี่ย มาเปิดดิมาเปิดดิเนี่ยเหยียบอยู่เนี่ยมาเปิดดิ
เต้เปิดมาแล้วเหรอ
ยังเขาไปเปิดต่อแล้วเขาได้ตัวเท่แล้วเขาไม่อยากจะคุยเยอะ โอ้ยเซคอมจัดครับ <laughs> ผมพูดเลยวันนี้ผมเริ่มมาแล้วหลังจากที่ ตัวดีมาเนี่ยครับตัวดีมาผมก็ได้อะไรดีๆเกิดขึ้นเยอะนะไม่พูดเยอะเจ็บคอ ไปไกลๆเลย <laughs> ไอ้กล้ามไอ้นักกล้ามเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ตัวห่าอะไรวะเนี่ย ทำไมมันโมเดลมันบั๊กหรือเปล่าวะ เหมือนโมเดลมันบั๊กอ่ะ หรือว่าตัวมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ววะ ตัวนี้ผมไม่จับนะฮูป้าผมไม่จับ ไม่เท่อะ
ทำไมอ่ะ
มันไม่เท่อันนี้ก็ไม่เท่อะอันนี้มันเป็นตัวแบบน่ารักเกินผมไม่ชอบ โอ้โหฟิเจียนยังตามกูมาหลอกหลอนอย่างนั้นเนี่ย นี่ผมก็ไม่จับเนี่ย โอเคฮะกล่องธรรมดาแล้วอ่ะกล่อง 100% กล่องสุดท้าย ปัง มาอีกแล้วครับ Pokemon ในตำนาน ไม่เท่ทุเรศมากเลย <laughs> ไม่จับนะขอไม่จับนะครับผม นะ คือบางตัวน้องๆบอกพี่เปิดได้ Pokemon ในตำนานทำไมพี่ไม่จับคือพี่เอาแบบเท่ไง พี่ไม่ได้เน้นว่าตัวไหนเก่งไม่เก่งนะเดี๋ยวเรา part หน้าแล้วค่อยมาเน้นดูตัวไหนเก่งไม่เก่งอันนี้เอาแบบเท่ก่อน
โอ้เอาความเท่เหรอ
ใช่เท่หล่อ ดูโหดเหี้ยม
ตัวนี้เลย
อะไรประมาณนี้ part นี้คือแบบอยากได้ concept แบบโหดเหี้ยมมันฮาดุเดือดทะลวง
ดุเหรอ
ดุอ่ะดูแบบมองครั้งแรกก็รู้ว่าสึกว่าเรากลัวมันแล้วอ่ะ
ได้เลย
แปลว่าโฟร์ได้ตัวดีว่ะโฟร์ได้ตัวดีมหลอม อุ้ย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 
ไม่หลอกหรอกนะ
แดนเซอร์แดนเซอร์จะตีเขาเหรอฮะตัวแดนเซอร์อุ้ยแดนเซอร์จะตบกูจริงด้วย
โอ้ย แม่นางตัวนี้น่ารักมากเลยเต้มาดูเร็ว
อุ้ยแดนเซอร์แดนเซอร์อีแดนเซอร์ อะไรวะแม่นางคืออะไรวะ
นางชื่อ
เดี๋ยวขอตบนี่ก่อน
ดรูจูรา
รอแป๊บเลยเดี๋ยวเขาจะไปตบมันเดี๋ยวนี้แหละ นี่ครับอุ้ยตบอุ้ยโดนท่าลำแสงมารูบโรลำแสงหาแล้วลำแสงมารูบโร นะสแลด
ทำไมเขาต้องมาสู้กับเราด้วยทั้งที่เราไม่อยากสู้กับเขาอ่ะ
คือบางคนมันห้าวไงอยากใส่เดี่ยวอะโฟส เข้าใจปะคือบางตัวมันอยากใส่เดี่ยวกับเราอะเราก็ต้องใส่เดี่ยวกับมัน ถือว่าเป็นการเขาเรียกว่าอะไรวะ เขาเรียกว่าเป็นการตอบสนองอะตอบสนองความต้องการ
ก็บางทีเขาเวลน้อยกว่าเรานะ
ก็เวลน้อยแล้วไงอะโฟสคนมันอยากใส่เดี่ยวอะแต่ลืมดูเลเวลอะครับ นะเหมือนโฟสอะโฟสอยากใส่เดี่ยวกับเขาแต่เลเวลโฟสไม่ถึงอะเข้าใจไหม
โอ้โห
โอ้โหคือ ดู
ตัวนี้เป็นโปเกมอนไหมอะ
คนรอใส่เดี่ยวกับกูเต็มเลยตอนนี้
แต่พูดถามจริงๆอันนี้ใช่
โอ้โห
Pokemon ไหมอะ
ใช่หมดอะที่มันมีเลเวลอยู่บนหัวใช่ทุกตัว
อันนี้ไม่มีเลเวลอะ
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยวิวัฒนาการอย่าเพิ่ง
แถม
อย่าไอ้พวกนี้จะมาใส่เดี่ยวกับเขาไหนโฟสเขาจะไปดูโฟสอันนี้แหละ
มาเร็ว
ไหน <laughs> ใช่แต่มันเป็น Pokemon ธรรมดาไงอีกเจ้าตัวนี้เหรอเกะกะมากเลย ตัวใหญ่ชิบหาย
ๆ <laughs> ใหญ่มาก
ไม่เอาโฟสโฟสดูมันเท่ตรงไหนวะเออมันมีหาง
ก็ไม่ได้บอกว่าจะเอาตัวนี้สักหน่อย
โถ่เอ้ยหุย Pokemon ในตำนาน
โอ้ยน่ารักจังเลย
เคียวดิโออ้าวจับเฉยเท่แล้วเนี่ย
<laughs>
นั่นคือเท่แล้วใช่ไหม
เท่แล้ว
แม่งจับทุกตัวเลยอะ
<laughs>
ไอ้นี่มันจับเฉพาะตัวน่ารักนี่หว่าหุย ร่างนี้มันเหมือนเป็นร่าง shiny หรอ ขอดูแป๊บนะ ไม่ใช่นี่ทำไมเมโตเมตอนทำไมมันดูแบบ สีประหลาดจังวะ โอ้โหใช้ skill ทีเดียวไม่ตายได้สงสัยเป็นเสมอธาตุปะ ธาตุโคลนเหรอ <laughs> ธาตุโคลนไม่น่ามีนะเออ นี่ฮะ น้อง จิ้งจอกไฟผมตบแรงเลยครับผมนี่ตบเด็กโชว์หน่อยเฟรม เรียบร้อย โฟดเงียบว่ะโฟดเงียบว่ะเขาได้ตัวดีแล้วเขาเงียบว่ะ
ไม่ใช่กำลังสู้อยู่ไง
อ๋อกำลังสู้จริงจังกับการสู้ว่างั้น
ใช่ เฮ้ยตอนนี้โฟร์โอ้ยโฟร์สู้แพ้หรือเปล่าเนี่ย
อุ๊ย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  อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยแมวสะกดจิตอย่ามาตบพี่พี่ไม่ชอบเลยนะการที่เองมาตบพี่อย่างเงี้ย มันทำให้ความโหดของพี่มันโหดลดลงเข้าใจปะ เฮ้ยหนู
คุณยีราฟเขามาสู้กับโฟร์อ่ะ
โฟก็ตบยีราฟให้ร่วงเลยสิโฟต้องใส่เดี่ยวกับยีราฟแล้วจริงๆนะ
ทำไมคุณยีราฟเขาห้าวจังเลย โอ้ตัวนี้เทพระเบิดเหลือค่ะ
ต้องให้น้องๆทางบ้านสอนแล้วครับว่าวิธีใส่เดี่ยวกับยีราฟทำไงอุ้ยตัวนี้ Pokemon ดึกดำบรรพ์
โคอาล่ามาชน่ารักมากเลย
ใช่ไหม เฮ้ยทำไม Pokemon อันนี้ก็เป็น Sun and Moon แน่เลยอ่ะ ขอจับก่อนแล้วกัน <laughs> Pokemon อะไรก็ไม่รู้โอ้ยตายแล้วกูโดนเด็กด่าแน่เลยน้องๆครับใครที่จะด่าพี่พี่แบนนะครับคือพี่ไม่รู้จริงๆน้องก็บอกพี่แล้วกันนะอย่าด่าพี่เลยนะพี่ขอแล้วอ้อนวอนเลยนะ คือบางพี่อ่ะกำลังเริ่มดูเว้ยมีน้องส่งลิงก์มาให้ดูตอนที่47อ่ะเริ่มตั้งแต่ตอนที่47เป็นต้นไปอ่ะของภาค Sun and Moon นะเออพี่ก็จะเปิดตำนาน Sun and Moon แล้วนะให้พี่ไปนั่งดูกับโฟสสักนิดสักหน่อยนึงน้องๆก็อย่าเพิ่งด่านะ part ต่อไปพี่ก็จะพยายามเล่นมั่วๆต่อไป
ไม่น้องเขาแบบ เรียกว่าแนะนำไงไม่ได้ว่าอะไร
แนะนำแต่ มันมีคอมเมนต์ด่าพี่เต้แม่งโง่มากเลยพี่ไม่รู้จักได้ไงทำไมพี่ถึงไม่รู้จัก
<laughs>
นี่เป็นคำชมพี่จะคิดว่าเป็นคำชมแล้วกันนะเคปะฮะ
ไหนคุณ
โอ๊ย
TAEJK อยู่ไหนเราจะไปหาคุณ
นี่ไงเรากำลังมาหาคุณแล้วครับคุณโฟสเรามาหาคุณแล้วฮะ
TAEJK อ้าว
คุณโฟสเปิดถึงเหลือกี่กล่องฮะพี่เหลือแค่30 กล่องก็จะหมด
หมดแล้วจ้า
จริงดิ
หมดแล้วเหลือบอลอันนึงด้วยเนี่ย
เห มือนโฟสรีบอะครับ
ก็รีบอยู่นะ
อ้าว โฟสรีบอะ ก็โฟสสงสัยง่วงนอนครับคือเราอัดกันดึกเฮ้ยเซเลบี้เซเลบี้ นี่โฟสน่ารักมาดูเซเลบี้เนี่ยเซเลบี้
กินอ่ะทำไมไม่ให้อาหารอื่นกินทำไมให้แต่ขนมปังมันจะอร่อยได้ยังไง
นี่โฟสมาดูเซเลบี้ก่อนขนมปังอร่อยเซเลบี้ชอบน่ารักเปล่าเซเลบี้นะ
มันน่ารักตรงไหน
น่ารักเนี่ยเป็น Pokemon เขาเรียกว่าอะไรวะ
มา เขาช่วยเปิดไหมเขาอยากเปิดอ่ะ
ไม่ อุ้ย
อู้
เฮ้ยมันก็เท่นะ <laughs> มันก็เท่อยู่นะแต่มันน่ากลัวมันเหมือน
มันเท่มากทำไมโปเกมอนตัวอื่นต้องมาสู้กับเขา
เขา ทำไมเขารู้สึกว่ามันเหมือนแมลงเฮ้ยมันเหมือนยุงกับแมลงสาบรวมร่างกันวะ
ใช่ใช่
ใช่ไหม
ใช
เริ่มขยะแขยงแล้วกู
่ มันน่ารักอยู่มันเท่อยู่
โฟนเขารู้สึกขยะแขยงกันมากเลยวะ โฟน
<laughs> ไม่เอาไปเอาไปเอาเร็ว
โอ้ยเขาสู้อยู่เนี่ยโอ้ย แม่งเอ้ยนก
ๆเขาจะยืนค่ะ
มาติพาโปปาโต้เนี่ย มามีพาโต้มึงนี่ก็ห้าวจังเลย
อ๋อเขารู้แล้วมันคือ
คือ
แมงมุมผสมกับยุง
มันจะผสมพันธุ์กันยังไงวะอธิบายตัวดิแมงมุมก็ตัวเล็กยุงก็ตัวเล็กโอ้หลักการนี้ใช้ได้
ไม่ใช่อะข้างบนดูเหมือนยุงแต่ข้างล่างมันดูมีหลายขาเหมือนแมงมุมไง
ใช่เหรอโฟสเขาว่ามันเป็นแมลงสาบนะแมลงสาบก็มีหลายขา
อ้าว
แมลงมีกี่ขาอะเอางี้ดีกว่าถามเป็นความรู้
แมลงมีแปดขาค่ะ ฮะ
ใช่เหรอ
แมงมุม
แมลงหกขาไม่ใช่เหรอ
ไม่ แมงมี <laughs> แมลงมีหกขาแมงมีแปดขา
เออ ไอ้นี่มันมั่ว
จำผิด
เฮ้ยโฟสนี่เขาเจอเพื่อนโฟสด้วย
บอกว่าจำ
เหมือนเยติเลยว่ะ
คืออะไรอะ
เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
แก้วน้ำเหรอ
บาเยติคือเป็นดึกดำบรรพ์เกี่ยวกับเหมือนลิงอะลิงที่อยู่ในทะเลเอ้ยอะไรวะหิมะ
<laughs>
เออเหมือนเป็นเทพเจ้าอะ
โอ้ย ไม่พูดด้วยแล้วค่ะจะหนีกลับไปเล่นคอมแล้ว
ดูดิโฟสติดเกมอะครับผมเพิ่งไปตามมา
ไปเล่นเกมแล้ว
cast เกมเขาจะไปเล่นเกมอีกแล้วอะดูดิ น้องๆครับคนอย่างนี้นี่สมควรที่จะต้องโดนเตะนะครับ เดี๋ยวผมจะรูปโฟสนะวิจารณ์จารณญาณนะใครที่อยากดูรูปโฟสนะไปดูได้ที่ชุมชนนะ
<laughs> เอ้ ย
กดที่ช่อง TAEJK นะครับผมแล้วก็ไปดูที่ชุมชนก็จะมีรูปโฟสนะ
ไม่ โอ้
น้องๆบอกอยากเห็นพี่โฟสจังเลยค่ะไปดูเลยนะผมจะลงภาพไอ้โฟสเหนียงนะ
ไม่เอา
ให้ดูทุกเวอร์ชันนะผมมีเยอะมากนะอย่าลืมไปกดไลค์กันด้วย
<laughs>
อ้าว โฟสดูเขาจะตบทีเดียวร่วง
เขาเปิดกล่องเต้อะ
โฟสโอ้โหเปิดได้ปลาด้วยนะ ปลาทองอ่ะ โฟสคนไม่มีดวงว่ะ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
นี่ดูเซคอมเซคอมเทพเปล่า
โอ้
เหมือนผึ้งอ่ะผึ้งผสมกับมังกรดึกดำบรรพ์
ไหนเอากล่องใหม่มาเดี๋ยวเขาทุบให้เร็วๆเขาอยากทุบ
เขาออกจากการต่อสู้ไม่ได้โฟสเขาอยากจะร้องไห้ เขาสู้ไม่ได้ทันเดอร์ กูจะฆ่ามันยังไงดีไอผีเสื้อเวนฮะ ต่อยกูไหมเนี่ย ต่อยเปล่า
ผีเสื้อยังไงอะ
นี่ไงผีเสื้อตัวม่วงๆเนี่ย อาเซอุส
โอ้ยน่ารักจังเลย
นี่คืออาเซอุสเทพเจ้าผู้สร้างโลก
มาเร็วๆเขาจะเปิดกล่องให้
โอเคโฟร์เขาสู้ได้แล้วเขาจะตบมาให้ตายก่อนไอผีเสื้อเวนบังอาจบังอาจ บังอาจมาสู้กับเทพเจ้าเรียบร้อยตายไปสิ ไหนเขาเหลือ 15กล่อง
เอามามา
อุ้ย
โอ้ย
อะไรวะ
เขาไม่ใช่คนทุบนะเต้เป็นคนทุบเอง
อ่ะโฟร์วางให้ละจัดไป ไปเรื่อยๆโฟร์รัวๆโฟร์งัดทังงัดทังงัดทังงัดอ้าวโดนสู้ไปแล้วครับผมเปิดดีกว่า
เอา สู้กับเขาเฉยเลยเขาไม่อยากสู้มั้ง
เฮ้ยนี่ก็ Pokemon ในขนาดวิกทีนี่
ได้เลยนะ
ปล่อยมันไป วิกทีนี่
Pokemon ในกระงาน
<laughs> Pokemon ในการงาน
<laughs> อ่า
<laughs> อุ้ยวัตเตอร์บอล
เออแล้วแต่อะไร
โอ้โหวัตเตอร์บอลเขาเหลือโคตรเยอะ พันนี้เขาแทบไม่ได้จับอะไรเพิ่มเลยเพราะว่า มันไม่มีตัวเท่ๆนะครับ โอเคโฟร์เรากลับบ้านกันดีกว่าไปเราไปเลือก
นี่เต้เขาจะบอกให้เมื่อก่อนเขาชอบตัวสีฟ้านี่มากเลย ชื่อว่าเนียวโรโซเหรอ
เนรโซ มันเป็น Pokemon ที่อยู่ในภาคแรกๆเลยตั้งแต่ทาเคชิแล้ว ซาโตชิดิซาโตชิทาเคชินี่เรื่องหาแล้ว <laughs> โอเคนะเรากลับไปที่บ้านกันนะครับผม
<laughs>
โอเคครับเดี๋ยวเราก็จะมาเลือก
ทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
Pokemon นะฮะที่จะเพียงแค่หนึ่งตัวนะที่จะเอาไปอวดนะ ซึ่งเราผมจะเอาตัวนี้ไปก่อนแล้วกันแล้วก็เอาตัวนี้มาแทนเจ้าเกโนเซ็กเนี่ย ไหนลองดูดินี่ ขอลองตัวนี้สักหน่อยนะ
ขอออกมาดูได้ไหมอ่ะ
เอามาดูได้ทุกตัวเลยเนี่ยมาเลือกดูเนี่ยตัวนี้คือตัวอะไรวะอ๋อไม่น่าบั๊กนะน่าจะเป็นตัวนี้อยู่แล้ว น่าจะอยู่ Sun and Moon แหละเพราะว่าภาค Sun and Moon 4มันจะแบบออกเป็นแนวนี้หมดเลยนะ ตัวนี้ก็ตัวใหญ่เนี่ย มันน่ากลัวว่ะ ดุดันน่ากลัวผมเห็นแล้วผมก็กลัวนะเหมือนผึ้งเนี่ยผึ้งผสมกับมังกรม่วงเนี่ย
เปิดไงอะลืม
กดตัว R มาดูดิ ไหนโฟสเอามาอวดได้มีตัวอะไรบ้าง เอ้ย ลูนาร่าเก็บด้วยกดตัว R เก็บแล้วก็เลื่อนลูกศรลงแล้วก็เพิ่มเอาตัวอื่นมาดู ไหนเอาตัวอื่นมาดูดิ
ไหนเอาไหม
ตัวห่าอะไรวะเนี่ย
<laughs> ไม่เอาละตัวเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเดียวออกมาใหม่ดิเขากำลังดูเฮ้ยไม่เคยเห็นว่ะ ไหน เฮ้ย <laughs> เหมือนหมาใส่โล่หมาผสมปลาดูดิหางเป็นปลา
ไม่ต้องมายุ่งกับของเขาแล้ว
ตัวที่สามตัวที่สาม เฮ้ย กิ้งก่า
<laughs>
<laughs> นี่โหดไปแล้วใช่ไหมเนี่ยโหด
แต่ละตัว
ตัวที่สี่ดิตัวที่สี่
เดี๋ยว ลงก่อน
ไหน โหดสุดๆแล้วใช่ไหม หมาพุดเดิ้ลเหรอเมื่อกี้ โอ้ยตาย
น่ารักวะ
โคโลโคดาแล้วโคดาโดโคดาระ
เอ้ยไปเอาใหม่ก็ได้
แล้วส่วนของผมนะก็จะมีค้างคาวนะเขาเรียกว่าเป็นค้างคาวผสมผึ้งเลยกันนะ ใครรู้ชื่อก็คอมเมนต์บอกนะผมขี้เกียจอ่านชื่อภาษาอังกฤษมันเนี่ย ตัวนี้ผมคงไม่เอาไปแข่งมันดูแบบเป็นกระดาษเกินนะ แล้วก็ไอเซอุสเนี่ยไอเซอุสเนี่ยเป็น Pokemon ที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะครับผม เท่เท่สุดแล้วไอเซอุส ก็แลนอะไรวะแลนลอสเนี่ย แลนลอสก็ไม่เท่าไหร่นะผมว่าไม่เท่าไหร่ ตัวเนี้ยผมชอบสุดคือตัวนี้ ไม่เลยดุดัน แน่แค่ปีกก็น่ากลัวแล้ว อุ้ย
โอ้ย
อย่าเขาขาวมาชนเขาอย่า
เออ ไม่ได้กะว่าจะ battle กันนะจ๊ะ
ของโฟนมันเป็นตัวน้อยๆอะโฟนไหนมีตัวอื่นอีกไหมเนี่ย
โอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่
คอนเซปต์คือตัวที่น่ากลัวโอ้โหทาปะทีปะ
โอ้
โอ้ย
ยทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
โอ้ย ตายแล้ว
แพ้แน่ๆเลย
โอ้ย
เดี๋ยวไปดูมาใหม่ก่อน
จบแล้วครับดูวันดิเข้าเข้าออกออกในบ้านน่ะ
อ่า
นะผมตัดสินใจแล้วผมจะเอาตัวนี้เนี่ย นี่เลย เนคอสมานะครับผม ตำนานอโรล่า
คือตอนเนี้ย
เนคอสมาเนี่ยตำนานอโรล่านะผมเลือกตัวนี้แหละ จัดไปนะครับผม
ทำไมตัวของโฟร์แต่ละตัวมันไม่น่าพอใจเลย
ไหน ตึงอุ้ยเลโคซ่า ตัวนี้แหละโฟร์เท่สุดแล้ว โอ้ยเอาไปเก็บเลยไอ้กิ้งก่านรกเนี่ย
ตัวเดิม <laughs>
เอาไปเก็บ
ตัวเดิม ตัวเดิมอีกแล้ว
เอาไปเก็บ เอตัวเดิมมาเปิดให้เขาดูมันเนี่ย
โอ้ย
อ่ะเลือกเลยโฟร์จะเอาตัวไหนเขาเอาตัวนี้
เดี๋ยวเก็บยังไงเนี่ย เอ้ยทำไมไม่เก็บอ่ะ
เลือด
เอาไม่เห็นเก็บเลย
โฟร์อาราติอาสเหรอ
อะไรของโฟร์เนี่ย
เลือกไอ้ตัวนี้ดิเลือกตัวนี้ให้ถูกดิเนี่ยเลือกตัวนี้
ไม่ใช่ กำลังจะเก็บอยู่ อ๋อเก็บแล้ว
ไหนอ่ะมาเลยเลือกมาเลย
อันเอาเต้วตัวไหนเราปล่อยมาดูดิ
นี่อ่ะเขาตัวนี้ ในคอสมา ตำนานอาโรล่า ไหน โฟเลโคซ่านะครับผมนะน้องๆครับสามารถพิมพ์บอกเลยนะครับว่าน้องๆชอบเพราะอะไร นะถ้าชอบของผมนะครับก็คอมเมนต์บอกว่าพี่เต้โคตรหล่อเลยครับนะบอกเลยว่าของพี่เต้โคตรเท
โอ้ โห่
แต่ของโฟร์นะก็คือเลโคซ่าก็บอกไปว่าของพี่โฟร์เนี่ยเหมือนงูนรกมากเลยแค่พี่แค่เนี่ยครับผม
โอ้ย
โฟร์ยอมแพ้ก็เถอะโฟร์แพ้อยู่แล้วอ่ะของเขามันเท่กว่า
มานั่งพิงไฟกันมา
นะมันเปลี่ยนอารมณ์ไวมากเลย
มานั่งไม่ได้
ไปนะครับก็เดี๋ยวเราก็จบกันเท่านี้แล้วกันโฟร์นะเขาบอกเลยว่าเราต้องทำไงบ้าง
<laughs> เอ้ยเดี๋ยวไปส่งบ้านก่อนไงคือรถ
อ๋อต้องขึ้นรถด้วยเหรอไหนกุญแจรถอยู่ไหนวะโฟร์กุญแจรถไปเอากุญแจรถแป๊บนึง
อ่ะ
นะ
ต้องใช้กุญแจด้วยเหรอ
ใช่ต้องมีกุญแจรถไม่งั้นสตาร์ทรถไม่ติด
อ้าวแย่เลยนะคะ
โอเคแล้วผมไปส่งโฟร์บ้านเนี่ยนะ ขึ้นรถครับโฟร์ขึ้นรถเดี๋ยวเขาขึ้นก่อนนะเขาจะเป็นคนขับ อ่ะ
ใช่ขึ้นดิ
ขึ้นขึ้นขึ้น
ไป
ไป นะ โอเคครับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ก
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่เต้ด้วยนะคะ
ดกระดิ่งด้วยนะครับกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับใครที่ไม่ได้กดกระดิ่งคือคลิปลงคลิปไปน้องๆไม่ได้เห็นเลยนะ
ใช่ ใช่โฟต้องกลับบ้านก่อนนะตอนเนี้ยบ๊ายบาย
เดี๋ยวเมื่อกี้บ้านโฟร์หลังนั้นไม่ใช่เหรอ เขาต้องกลับบ้านดิ
อ้าวเหรอ อ่ะงั้นไปส่งก่อน
เหมือนเอ็งหลอน <laughs> บ้านมันแท้ๆนะโอเคครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะครับบ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายจ้า